ลุงทำอะไรคะ What are you doing?
Electric supply to the kitchen.
<laughs>
The big, the big pipe is the mains.
ค่ะ ต่อสายไฟเองนะคะ
The little pipe is the supply to your cooker.
อืม
Okay.
ท่อ ท่อใหญ่นั้นเป็น สายเมนนะคะ ท่อเล็กก็เป็นสายสำหรับเตา
This is a spare tap in case we need to connect something else like air or something in the future.
อันนี้เป็นสำหรับเผื่อเราจะต่อ
Okay.
ทำแอร์ ต่อแอร์ ต่ออะไร
So there's wire inside there that can, can be connected into without having to lay a new one.
ใน อนาคต อืม
And this is power socket for outside.
อันนี้สำหรับข้างนอกนะคะ เสียบไฟได้ เรียบร้อยหรือยัง Finish yet?
Finished underneath here, yes.
อ่า ข้างล่างเสร็จแล้วปะ
Okay, uh, I've got, I've, we've got to work out where to put everything in the kitchen now.
ทำเองใช่ไหม
Hmm?
ทำเอง
Tamang.
ทำเอง เก่งมาก <laughs>
So.
ไปร้อน โอ้ย ร้อนมากค่ะทุกคน ปึ๊บ
Ah,
<laughs>
my little wheels.
อืม
Very good.
นี่เป็นล้อสำหรับนอนเลื่อนทำสายไฟ อันนี้หอบมาจากไหนคะ
Hmm?
Where is from?
From England.
From England.
Yeah.
เอามาจากอังกฤษเลยนะคะเนี่ย
Yeah.
<laughs> ขนลงเรือมาด้วย
It's for crawling. Used to have it for crawling under my Land Rover.
อืม
Had it a very, very long time. <laughs>
<laughs>
Right, I'll take it round the back here for doing the pipes now. And water pipe.
ทำท่อน้ำ
Tornam. Tornam, chai. Just deciding where to cut this. To put the. I think I think that's right now. So
ทำไฟเสร็จหรือยัง
Tornam no new
หนึ่งนิ้ว
one inch going from the main along here, and then there's a half inch pipe to come.
ต่อท่อน้ำจาก
Half inch pipe to come here.
จาก ท่อหลักทางนู้นนะคะ ใต้บ้านมาใส่ใต้ครัว ตอนนี้ก็เร่งให้ลุงต่อน้ำต่อไฟในครัวซะเถอะจะได้เวลาอยากล้างจานก็จะได้ล้าง
I think that's in about the right place there.
There we go.
Grumpy ไหม today?
Huh?
Grumpy หรือยัง
Okay.
ฮะเกรี้ยวกราดหรือยัง
Uh,
ร้องอาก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 เกรี้ยวกราดหรือยัง
Grumpy.
Grumpy หรือยัง
I try just
<laughs>
working carefully.
ปวดแขนใช่ไหมฮึบฮึบ push it.
Just trying to work out which one to glue first. <laughs> This is already glued. Put a forty-five on just at a slight angle, it'll come off nicely that. Uh, I have a feeling I might glue the loose one first.
กำลังเล็งว่าจะทากาวมุมตรงไหนดี ลุงเอาดินมาดั้มลงตรงนี้นะคะ แต่ว่า รถไถลตกไปชนต้นกล้วย โชคดีมาก รถดั้มเป็นรถดั้มขนาดเล็กนะคะ <laughs> พอขนดินมาเต็มเต็มลำเนี่ยก็ทำให้ดึงรถตกลงไปครึ่งลำนะคะ แล้วก็ต้นกล้วยช่วยช่วยชีวิตไว้ นี่ค่ะ คงถลายตัวเยอะไปนิดนึงนะคะ ทีนี้ดินก็หนักนะคะ ก็พาตัวรถมันก็ไม่ได้ไม่ได้หนักมากนะคะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เหมือนรถพังค่ะทุกคน <laughs> ดูมันเอียงๆ มีความผิดปกตินะคะ ตอนนี้ ตัวลุงกระแทกนะคะเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายไม่ทัน นั่นค่ะ ต้นกล้วยสองต้น ช่วยชีวิตไว้ ต้องขอบคุณต้นกล้วยมากเลย กำลังออกเครือด้วยค่ะ ต้นนู้นน่ะ สองสามสี่ต้น พังทั้งแถบเลยนะคะ เมื่อกี้มายืนพูดให้ฟังว่า รถมันดึง ไอตัวดัมมันดึงรถถลายลงไปด้วยนะคะ นึกว่าไอท่อนยูคาเมื่อกี้จะ จะช่วยได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แกตั้งใจที่จะเทตรงขอบนะคะ แต่บังเอิญว่า รถมันถลายค่ะ น้ำหนักมันพาลงไปนะคะ ก็ลง นี่ค่ะ เป็นเศษที่แกเท เทไว้เมื่อหลายวันก่อนด้วยนะคะ อันเก่า อืม โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ คลิปต่อไปวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ